สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย Goalkol ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 กุมภาพันธ์ปี 2569 ครับวันนี้จะมีอยู่ 3 คู่ 3 มุมนะสวัสดีครับคู่แรกครับเป็นโกปาเดลเรเรียลเบติกพบกับแอตเลติโกมาดริดครับณ เวลาตี 3ตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นโกปาอิตาเลียครับอตาลันต้าพบกับยูเวนตุสณเวลาตี 3ตรงคู่สุดท้ายนะครับเป็นคูปเดอฟรองซ์สตาร์บรูคพบกับโมนาโกครับณเวลาตี 3ตรงครับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลโกปาเดลเรครับระหว่างเรียลเบติกพบกับแอตเลติโกมาดริดครับโกปาเดลเรรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับคู่น่าสนใจทัพเบติกเรียลเบติกเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสตาดิโอเบนิโตเบียมารินต้อนรับการมาเยือนของตาหมีแอตเลติโกมาดริดเกมนี้เจ้าบ้านอย่างเรียลเบติกต้องการชนะเพื่อผ่านเข้ารอบถัดไปในบอลถ้วยหากที่แอตเลติโกมาดริดมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้เพื่อความสำเร็จในฤดูกาลครับผลงานเจอกันทั้ง2ทีมเกิดขึ้นในรายการลาลิกาสเปนเมื่อเดือนตุลาคมปี 25 โดยทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดบุกเอาชนะเรียลเบติกได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์0-2ครับภาพรวม6เจอกัน6เกมหลังสุดเรียลเบติกเก็บชนะได้เพียง1เกมเสมอ1และแพ้ไป4ครับส่วนในฝั่งเรียลเบติกครับมานูเอลเปเรนี่กุนซือของเรียลเบติกเกมนี้ต้องเผชิญกับปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายครับในเกมนี้โดยไม่มีเจ้าของอิสโกโซฟิอานอารัมบัตโรดิโกกิเรเม่ฮวนคามิโรเฮนเดชโจบานีโรเชโซเฮกเตอร์จูเนียร์แล้วก็เฮกเตอร์เบเรรินครับที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในระบบ4-2-3-1ครับในการใช้งานตัวของมาร์คโรคาและก็เนลสันอเล็กซานเดอร์ในจะวางแอนโทนีมาเชียลดอสซานโตสปาโบฟอลโนอับเดลซามัดเอชชูรีโดยมีหลุยเอเซเกียวอาวิล่าเป็นกองหน้าตัวเป้าและสองเกมวันนี้ครับส่วนในฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับดิโกชิเมโอเน่นายใหญ่ของแอตเลติโกมาดริดเกมนี้ขาดตัวของอองโตเน่คริสต์มาสที่มีการบาดเจ็บเพียงรายเดียวถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทีมครับว่าชิเมโอเน่จะมาในระบบ 4-4-1 ครับแบ่งการใช้งานตัวของอาริฮันโดไบนาโรดริเกสโจอัลลูคัสเดชูซาโกเกและก็นิโคลัสกอนซาเลสโดยมีฮูเรียนอวาเรสกับเตียโกอามาดาเป็นคู่กองหน้าและสองเกมวันนี้ครับพอสุดครับเรียลเบติกอันดับที่ 5 ในลาลิกาสเปนเกมล่าสุดเรียลเบติกเปิดบ้านชนะบาเลนเซีย2-1ครับในเกมลีกฟอร์มเกมสุดชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 2 เกมบ้านทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมชนะมา 5 เกมติดยิงตัวได้ 9 เกมฟอร์มโดยถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเล่นในถิ่นตัวเองครับแอตเลติโกมาดริดอันดับที่ 3 ครับในลาลิกาเกมล่าสุดแอตเลติโกมาดริดบุกไปเสมอเรบันเต้0-0ครับในเกมลีกฟอร์มเกมสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ฟอร์มเกมเยือนไม่ชนะใครมา 2 เกมโดยเป็นการเสมอทั้ง 2 เกมครับไม่ชนะใครมา 3 เกม 4 เกมหลังสุดฟอร์มโดยถือว่าค่อนข้างคงเส้นคงวาแม้จะมีสะดุดเล็กน้อยเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนครับในน้องเกมวันนี้เกมรอบก่อนรองชนะเลิศโกปาเดลเรย์คู่นี้เรียลเบติกเจ้าบ้านกำลังอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งยามเล่นในบ้านพวกเขาต้องการคว้าชัยเพื่อไปต่อในเส้นทางบอลถ้วยแม้จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายแต่ได้ความได้เปรียบและแรงกระตุ้นจากแฟนบอลเป็นปัจจัยสำคัญส่วนเอตเลติโกมาดริดมาด้วยความพร้อมมากกว่าและต้องการแชมป์เพื่อเติมเต็มฤดูกาลโดยเฉพาะเกมรับที่เหนียวแน่นพวกเขามีฟอร์มเกมเยือนระยะหลังแผ่วลงอาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังครับเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีแต่เน้นความรัดกุมเรอัลเบติกน่าจะใช้ เกมรับอาศัยจังหวะสวนกลับค่ะที่แอตเลติโกมาดริดพยายามครองบอลและสร้างโอกาสเข้าทำหากมีทัพตาหมีสามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้โอกาสที่เบียดคว้าแชมป์มีสูงมากครับก็ได้ครับเรอัลเบติสแพ้แอตเลติโกมาดริด0-1ครับสนองต่อแอตเลติโกมาดริดครับสองคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลโกปาอิตาเลียครับระหว่างแอตแลนตาพบกับยูเวนตุสครับโกปาอิตาเลียรอบก่อนรองชนะเลิศคู่ที่น่าจับตามองเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านแอตแลนตาเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสเกมนี้ทั้งสองทีมต่างต้องการชนะเพื่อผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศและยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ผลงานการเจอกันจากทั้งสองทีมในศึกเซเรียอายูเวนตุสเปิดบ้านเสมอกับแอตแลนตาไป1-1ครับเมื่อเดือนกันยายนปี 25ภาพรวมเจอกัน6เกมหลังสุดรวมทุกรายการแอตแลนตามีสถิติชนะ1เสมอ3และแพ้2ครับซาเดฟาทีมฝั่งแอตแลนตาครับราเฟเร่ปาลาดิโนกุนซือของแอตแลนตาเกมนี้ไม่มีตัวของนิโคลาคาลิสนาอาซันเตียวเจเดนแอดไดอนาตาชอตดูบิกัสแล้วก็เอดาโดกอรนิกาที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในบท3-4-2-1ครับแดนกลางใช้งานตัวของเบอร์นาโคนีโรเรนโชเอเดสันโคเดสดอนซันโตโซเรนโชยูนุสมูซาและก็ดาวิเดซาปาคอตาเนื้อจะวางราซาสมาซิกส์กับจาโคโมรัสปาโดรีโดยมีนิโคโลโคสโตวิชเป็นกองหน้าตัวบ้านและสองเกมวันนี้ครับซาเดนฝั่งยูเวนตุสครับลูโนสปาเลติดกุนซือของยูเวนตุสเกมนี้มีตัวของอาคาริอุสเมริกดูซานวาราฮูวิชแล้วก็เกลนานิวดีที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในบท3-4-2-1ครับแดนกลางใช้งานตัวของฮวนเดวิดคาบาลชีคูปไมเนอร์เฟรนตูลัมเวสตันแมคคินีในรุจวางฟรานซิสโกคอนเซซาวฟาบิโอมิเลนติแล้วก็มีรูอิสโอเปนดาเป็นศูนย์หน้าตัวป้าและสองเกมวันนี้ครับเพราะสุดนะครับอลันตาที่ 7 ในศึกเซเรียฟอร์มล่าสุดอันตาบุกไปเสมอกับโคโม0-0ครับฟอร์มเกมสุดชนะ2เสมอ2แพ้2โดยรวมไม่ชนะใครมา2เกมไม่ชนะใครมา4เกมจาก6เกมหลังสุดฟอร์มถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาครับยูเวนตุสอันดับที่ 4 ในศึกเซเรียครับเกมล่าสุดยูเวนตุสเปิดบ้านชนะปามา4-1ครับฟอร์มเกมสุดชนะ4เสมอ1แพ้1พวกเขาชนะ7เกมจาก10เกมหลังสุดยิงตัวได้8เกมจาก10เกมฟอร์มโดยรวมถือว่าอยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยมและมีฟอร์มที่ดีในน้องเกมวันนี้ครับอลันตาต้องการใช้ความได้เปรียบในการเล่นในบ้านเพื่อคว้าชัยและผ่านเข้ารอบต่อไปแม้ฟอร์มโดยรวมจะไม่คงเส้นคงวาแต่พวกเขามักทำผลงานได้ดีเล่นต่อหน้าแฟนบอลส่วนยูเวนตุสเองกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแม้จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแนวรุกหลายคนแต่เกมรับยังคงแข็งแกร่งอันตรายโดยมีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีกว่าเกมนี้เขาเป็นเกมที่สูสียูเวนตุสน่าจะเน้นความรัดกุมใช้จังหวะสวนกลับเร็วที่อลันต้าเนี่ยพยายามสร้างโอกาสจากเกมรุกในบ้านโอกาสที่ยูเวนตุสจะบุกมาคว้าชัยบุกไปต่อมีสูงมากครับก็ได้ครับอลันตาแพ้ยูเวนตุส0-1ครับต้องต่อยูเวนตุสครับสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลกรุ๊ปเดอฟองสตาร์บุกพบกับโมนาโกครับศึกฟุตบอลถ้วยกรุ๊ปเดอฟองรอบ 16 ทีมสุดท้ายสตาร์บุกเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนาโกเกมนี้เจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกต้องการพลิกสถานการณ์จากฟอร์มที่ไม่ดีในการพบกันล่าสุดเพื่อโอกาสในการผ่านเข้ารอบส่วนโมนาโกก็มุ่งมั่นที่จะเก็บชัยชนะเพื่อกรุยทางสู่รอบถัดไปครับผลงานการเจอกันทั้งสองทีมในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมปี 25 โดยโมนาโกเปิดบ้านเอาชนะสตาร์บุกไปด้วยสกอร์ 3-2 ครับซึ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงหลังที่ทั้งคู่เจอกันหากมองย้อนกลับไป 6 เกมหลังสุดรวมทุกรายการสตาร์บุกไม่สามารถเอาชนะโมนาโกได้เลยครับโดยเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 5 เกมถ้าเทียบฝั่งสตาร์บุกครับแกรี่โอนิลกุนซือของสตาร์บุกเกมนี้เผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนโดยไม่มีตัวของวาเลนตินบาโคที่โทษแบนอยู่รวมไปถึงมานูเอลเอเมคามักชิมิโรโน ฮอยเลเด มาทิลส์ อามูกู แล้วก็ไซดูโชที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในบท 4-2-3-1 ครับแดนกลางใช้งานตัวของซามูเอล มูราเบต กัวมิลซองกุย แล้วจะวางมาเชล โกโร คูริโอ ซีซ่า เอนซิโซ แล้วก็เดียโก โมเรราโดยมีโจอาควิน พานิเซลลี่เป็นกองหน้าตัวเป้าและสองเกมวันนี้ครับสำหรับฝั่งโมนาโกครับเซบาสเตียน โบโกโยรีกุนซือของโมนาโกเกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายเช่นกันครับไม่มีตัวของปอป็อกบา เอริก ไดเออร์ วูฟฟาเอส โมฮัมเหม็ด ซาริซู คริสเตียน มาวิซา อิเลบีผู้รักษาประตูอย่างลูคัส ดาเดกี้รวมไปถึงทาคุมิ มินามิโนะคาดว่าทั้งหมดจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับแต่งการใช้งานตัวของคาซูม โอตาร่า รามิน คามาร่า มามาดู คูริบารี แล้วก็เครเปง เตียต้า โดยมีอเล็กซานเดอร์ โกโรวิน แล้วก็อาซูมานี ฟาติสับสุน ฟอริน บาโรกันเป็นกองหน้าตัวเป้าและสอบเกมวันนี้ครับพอสุดนะครับสตาร์บุ๊กอันดับที่ 8 เกมล่าสุดสตาร์บุ๊กเปิดบ้านแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมง 1-2 ครับในลีกเอิงฟอร์มเกมสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 อย่างไรก็ตามครับการพบกันโมนาโกกับสตาร์บุ๊กไม่ชนะใครมา 7 เกมติดแพ้มา 6 เกมจาก 9 เกมหลังสุด ฟอร์มโดยถือว่ากำลังดีขึ้นในภาพรวมแต่ยังคงมีปัญหาในการเผชิญกับทีมระดับหัวตารางครับโมนาโกอันดับที่ 10 ครับเกมสุดโมนาโกเปิดบ้านชนะแรนอย่างสวยงาม 4-0 ครับในลีกเอิงฟอร์มเกมสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมเยือนไม่ชนะใครมา 2 เกมติดไม่ชนะใครมา 6 เกมจาก 9 เกมฟอร์มโดยถือว่ายังไม่ค่อยเส้นคงวาเท่าที่ควรโดยเฉพาะเกมเยือนที่ยังมีจุดอ่อนอยู่ครับในน้องเกมนี้ครับสตาร์บูต้องการเรียกคืนความมั่นใจและล้างแค้นจากผลการแข่งขันในลีกที่ผ่านมาเกมบ้านพวกเขามีสถิติที่ดีพอสมควรชนะ 6 เกมจาก 9 เกมหลังสุดอย่างไรก็ตามครับโมนาโกเพิ่งระเบิดฟอร์มเก่งในเกมลีกในล่าสุดมักจะทำผลงานได้ดีเมื่อเจอกับสตาร์บูแม้จะมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายแต่ขุมกำลังสำรองและผู้เล่นอื่นๆเนี่ยยังคงแข็งแกร่งเกมนี้เขาว่าโมนาโกน่าจะเน้นการครองบอลและอาศัยจังหวะการเข้าทำที่หลากหลายขณะที่สตาร์บุ๊กน่าจะเน้นเกมรับที่รัดกุมหาโอกาสสวนกลับเร็วคีย์แมนอย่างอเล็กซานเดอร์โกโดวินของโมนาโกเป็นตัวสำคัญในการสร้างโอกาสขณะที่สตาร์บุ๊กเพิ่งจะพาเกมลุกริมเส้นอย่างไรก็ตามครับความได้เปรียบจากการด้านสถิติและคุณภาพผู้เล่นโดยรวมโมนาโกเป็นฝ่ายที่สามารถบุกเก็บชนะไปได้ที่สุดครับก็ได้ครับสตาร์บุ๊กแพ้โมนาโก1-2ครับฟันเขาต่อโมนาโกครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากไปนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมนะการวิเคราะห์บอลเนี่ยก็ขอจากไปนี้ครับสวัสดีครับผม